เรียกศูนย์ เรียกศูนย์ ขณะนี้เราออกจากวงโคจรของโลกแล้ว ทราบแล้วตอบด้วย
ทราบแล้ว ทราบแล้ว ขอให้ท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ
ตอนนี้เรากำลังออกทำภารกิจสำคัญ ขอให้เราพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในอวกาศนี้
ขอลงจอดบนพื้นดวงจันทร์
ลงจอดได้ไง เราอยู่นอกยานอยู่เลย จะปล่อยให้เราลอยแบบนี้เหรอ
โห ก็บินมาตั้งนานแล้วอะ ไม่ถึงสักที พลอยไม่อยากเหยียบพื้นดวงจันทร์เร็วๆหรอ
อยากสิ เหมือน นีล อาร์มสตรองไง
สักวันเราคงได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นด้วยกันนะ
แกไปทำเรื่องเล็กให้ได้ก่อนเถอะ
โอ๊ยหนูมาดับไฟฉันทำไมฉันจุดเตาไว้จะต้มแกง
ไฟมันแรงป้า เปลวไฟปลิวเข้าบ้านไป มันจะไหม้บ้านเอา
โอ๊ยมันจะแรงอะไรล่ะกับจุดอย่างเงี้ยทุกวัน คราวหลังไม่ต้องเลยนะขอบใจแล้วกัน
<laughs> อย่างน้อยก็เริ่มก้าวแรกได้ดีนะ
คงดีแหละ ก็น่าจดจำอยู่
ไม่น้อยนะ ระหว่างทางก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้แหละ น่าจะเป็นเรื่องปกติ วันนั้นพลอยจะข้ามถนนไปหาแล้วแหละ แต่ไม่มีคนพาข้ามเลยอดกลับบ้านด้วยเลย
แล้วปกติถ้าพลอยไม่เจอเราพลอยกลับยังไง
ก็รอนะ บางทีก็รอให้คนพาข้าม บางทีก็มีรถขับผ่านมา พอเขาเห็นพลอยจะข้าม ก็หยุดให้ข้าม ประมาณนั้น
อืม คนพาข้ามน่าจะหาง่าย แต่รถหยุดให้คนข้ามเนี่ย กับประเทศเนี้ย ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ
<laughs> ฟ้าสวยเนาะ ถ้าได้ลองไปอยู่ตรงนู้น แล้วมองลงมา โลกเราคงจิ๋วมากๆเลยอะ อะตอม เราขอถามอีกเรื่องได้ปะ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรอ
ป้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยป้าโทรโรงพยาบาลแล้วรถยังไม่มาเลยลูกเนี่ยป่านนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปตามคนมาช่วยนะคะ
มันคงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่พอๆกับยาน Apollo 11 ไปดวงจันทร์ ก้าวเล็กๆของมนุษย์ แต่เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ
ก้าวที่สำคัญของมนุษยชาติ ชายหนุ่มสองคนเข้าช่วยหญิงวัย 56 ปี ที่นอนหมดสติอยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่พร้อมประสานงานมอบรางวัลคนดีของสังคม
ดูยิ่งใหญ่เนอะ พี่สองคนเขาเก่งมาก แต่ไหน ไม่เห็นมีอะตอมเลย
ตอนยาน Apollo 11 ลงจอดบนดวงจันทร์ พลอยรู้ป่ะ ไม่ได้มีแค่สองคนที่ขึ้นไปบนดวงจันทร์ ยังมีคนขับยานไปด้วยนะ
ใครเหรอ